ถ้าไม่เดือดไม่ต้องพูดให้กูฟัง
ดาว YouTube คนนี้ดาวยูทูบเบอร์
พี่ฟ้าอย่าลืมตู้นะพี่
กูขอเรื่องราวแบบกูฟังแล้วกูขึ้นนะอยากกระทืบหน้าคนน่ะ เก๋ปะ
มันได้นะจมูกบาน
อย่างพี่ในความฝันเยอะ
ใช่พี่บ๊อบไม่เกี่ยวผม
แต่มึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาดิอ่ะจริงกูดู YouTube มาแล้วแหละแต่กูอยากฟังจากปากพวกมึงอ่ะ ที่กูมาอยู่ครึ่งเดือนอ่ะเกิดอะไรขึ้นบ้างเอาแบบเนื้อๆเลย
ผมโดนเซิร์กตูด
ไอ้งอกมึงอย่าลืมเล่าช็อตที่มึงบอกว่าแค่มึงดีดนิ้วมันก็ตายหมดแล้วอะ
ทาน
สะกิดสะกิดสะกิด
สะกิดอะ
เออสะกิด
อย่าลืมเล่าช็อตนั้นด้วยนะเพื่อน
ช็อตเท่เลยอ่ะช็อตนั้นอ่ะ
แค่กูสะกิดก็ตาย หิวข้าวอ่ะเดี๋ยวผมนั่งดูเอานะกันผมเดี๋ยวมากินข้าว
เอาง่ายวันนี้กูต้องได้กระทืบคนจะเฮียอะไรก็ตามแต่กูไม่สน เอาเรื่องแรกก่อนเลยกับไอ้เจนสรุปจบยังไง หรือยังไม่จบ
ไอ้งอกคุยบอสถามเนี่ยบอสเอ้ยเอ้า
แล้วกูไปรู้มานะ กูไม่อยู่นะคนในแก๊งไม่ถึง10อันนี้กูไปได้ยินวงในมา หัวนี่ไม่มาเลยสักตัว
มาครับผมมาตลอดอะผมอยู่ทุกลูก
โอ้ยเด็กเด็กน้อยเด็กน้อยในแก๊งขายเต็มเลยเนี่ย พี่บ๊อบมาพี่บ๊อบกับพี่ละมาแค่ตอน stream พี่เซฮายก็อีกตัว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไปดู
เนี่ยมันขายเลยเนี่ย
ไปดูได้ครับไปดูได้
เฮ้ยเดี๋ยวไปนั่งเช็คหลอกเข้าออกอ่ะ
วงใน
เช็คเลยครับเช็คเลยผมอยู่ทุกลูก
ไอ้เฮียนายขายยับอ่ะกูบอกก่อนนะ
นายไม่เกี่ยวนายไม่เกี่ยวนะอย่า นายไม่เกี่ยวไปชัก
เนี่ยคนบอกเรื่องจริงเต็มเลยเนี่ยคนดูพิมพ์มาเรื่องจริงเต็มเลย
ไม่โยนไม่โยน
เอา
หูดับหูดับ
อย่าโยนมาที่นายนายเกี่ยว
เฮ้ยนี่เรื่องจริงเนี่ยพูดเป็นอย่างนี้จริงเหรออะไรอ่ะบ๊อบมึงไม่มึงทำอะไรวันวันๆทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
วันวันๆทำอะไรสิ่งในดิสทำอะไรแก๊งก็ไม่ทำไม่ทำอะไรเลย
เอาบอสฟังไหมเนี่ย
อ่ะฟัง
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะหูดับมาละ
ผมดูทีมอยู่แล้วก็เข้ามาเล่น airdrop ทุกลูกมาตลอด ผมดูทีมช่วงนี้ทีมมันเป๋ บอสก็รู้อยู่แล้วเนี่ยเอ้ามาขายกันทำไมอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
มึงก็ต้องดูแก๊งด้วยดิวะเฮีย
ก็ดูด้วยเรื่อง
ดูด้วย
แก๊ง
ที่ผ่านมา on 10คน
แก๊งอ่ะผมมายกหน้าที่ให้งอกดู
ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
โยนเลยดิ
ไม่ได้โยน
ได้ยินนะ
ไม่ติดหอยตัวไหนวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้เกี่ยวกับหอยเลย ไม่ได้เกี่ยวเลย
เฮ้ยหูกูดับเหรอวะ
ดีดิพี่ไอ
นี่คือแก๊งถ้าไม่มีกูมาเล่น ไม่มีกูมาอยู่นี่คือมันจะแตกให้ได้เลยหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอส
ไม่เข้าใจเลย
คืออันก่อนไอ้งอกมันงอมด้วย มีดราม่าไงไอ้งอกมันอ่ะผมพูดตรงๆนะในมุมมองของมันอ่ะ มันก็น้อยใจไอ้งอกอ่ะ
เฮ้ย
บอกว่า
ไม่ต้องคิดเยอะไอ้เหี้ย
บางอย่างมันทำไปอ่ะ คือทำไมกลับมามองกันอย่างนี้ มันน้อยใจนะไอ้งอกอ่ะ แต่มันไม่พูด ไม่มีใครรู้หรอก ไม่ต้องลองเพื่อน
ไม่สุดท้ายแล้วอ่ะเราทำตัวเป็นผู้เล่นเถอะเว้ยอย่าไปมองในมุมแบบต้องเป็นเมืองต้องห่วงเมืองห่วงเหี้ยอะไรอ่ะเล่นให้สนุกก็พอแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลได้ยินไหม เสียงกูมันออกปะวะ โลโล
ได้ยิน
อ่ะ
ไอ้หงอกมึงเล่าให้บอสฟังเลยมีอะไรบ้างอ่ะเราไอ้เหี้ย มึงก็รู้ใช่ไหมเพื่อน
ได้
สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ
เรียบเรียงมาเลยเรียบเรียงมาเลยเรื่องที่เกิดขึ้นตอนผมไม่อยู่มีอะไรบ้าง
ว่าน้องขอให้ฟังแบบมีวิจารณญาณนะ
ก็คือ
ไอ้หงอกเล่าดิ
เออ
กูไปอ่าน spoil มาบอกว่าพี่เซฮายดูพี่แจ็คกี้มากไป
ไม่ใช่เนี่ยแล้วมันไปเซลมันอย่างเงี้ยแล้วมันก็เสียใจเนี่ยมันเศร้าเรื่องนี้เนี่ยบอสเอาพูดจริง
เอาไหมอ่ะ <laughs> พูดเลยมันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดแล้ว
ก็วันนั้น ไม่มันมี ตอนแรกอ่ะ คือผมเล่น AirDrop ใช่ไหมแล้วมันชนกับพวกไอ้
เออ
Limitless กับสกอตครับ แล้วก็มีเรา
อืม
เสร็จแล้วมันก็บัฟกันใน AirDrop อะแบบ
อ๋อนาย
ด่ากันไปด่ากันมาอะไรอย่างเงี้ย
ขอ
ทั้งคู่อ่ะทั้งคู่อ่ะ
ซึ่ง ทั้งคู่ใช่
อ๋อไอซีลิมิเลตด่ากันไหนดรอปถูกไหม
ใช่แล้วแบบแซะ
ใช่ชอบด่ากัน
แล้วมึงทำไงต่อ
แซะ แซะกัน ผมเห็นมันอยากตีกันมั้ง
อืม
ประมาณนั้นอ่ะมันน่าจะแบบมันน่าจะไม่ไหวละ ผมแล้วผมก็
อืม
นายไม่มีรถอ่ะ
ตีตีเขาเรียกว่าอะไรอะสลับกันตีอะแบบว่าครั้งหนึ่งเข้าลิมิเลตครั้งหนึ่งเข้าสกอตแบบลูกสามทุ่มเปิดลิมิเลต
กี่นาทีอะเก่ง
ลูกห้าลูกเอ้ยลูกทุ่มหนึ่งเปิดลิมิเลตลูกสามทุ่มเปิดสกอต
สลับกันอะสลับกันอะเอาง่ายสลับกัน
ใช่สลับกันไปเรื่อยๆบอกคนในแก๊งว่าแบบสลับกันไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้ว เหมือนมันเดือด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 กันอะแบบ ผัดกันกลืนอะพอลิมิเลตจะกลืนปุ๊บลิมิเลตมันก็พูดเยอะ พอสกอตจะกลืนสกอตมันก็พูดเยอะ เห็นมันท่าทีมันจะหมั่นไส้กันแล้วสัก2-3 วันผ่านไปปุ๊บ ผมก็ ชวนผมก็บอก ไปหาลิมิเลตที่บ้านอะ แบบว่าเออทรงผมอยากให้มันตีเฉยๆอะแบบ ให้มันได้แบบประสบการณ์มันเพิ่มขึ้นอะ เพราะว่าผมเห็นมันอยู่มานานแล้วมันก็ไม่ตีกับแก๊งใหญ่ๆตีกับแก๊งใหญ่ๆมันก็แพ้
โอ้ย กอดกอดเพื่อนกอดกอด
ก็เลยแบบไปแซวมัน
กอดเพื่อนกอดเพื่อนกอดเพื่อนรักมึง
ให้มันหาแบบ
สู้ๆพี่ยานสู้
เสมอเพื่อน
หาเล่นกับแก๊งไหนสักแก๊งสองแก๊งให้แบบ มันได้แบบมีประสบการณ์แบบการแบบอุ้มการ ใช้แผนอะให้
โอ้ยแต่ถ้า
กอดเพื่อนกอดกอด
เขาโตขึ้นอะ
มันแพ้สกอตนี่โหยับไปนะน่าจะโดนยับอะเราอะ
ไม่แต่ผมมองว่ามันไม่แพ้อยู่แล้วอะมันอยู่มัน ทรงมันดีกว่า
ไอ้หงอกมันพูดด้วยซ้ำมันมั่นใจไงก็ลิมิเลตชนะกอดเพื่อนกอด
ไม่จริงๆ ผมกะจะไม่ได้ให้มันตีสกอตด้วยซ้ำแต่มันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างแบบเกิดขึ้นไง
ใช่
มันเป็นหน้างานอ่ะ
กอดนะเพื่อนกอดนะเพื่อน
ไหลไหลไหลตามลมนะ
ใช่ผมก็ปล่อย
ตำรวจมาก็ตีกัน
คือผมไปคุยกับมันแล้วผมก็ยื่นข้อเสนอให้มันอะว่า มันจะมาตีกับเราหรือว่ามันจะไปตีสองแก๊ง
พี่ไฮปลดได้หน่อยเนี่ยจะไปช่วยเพื่อน ขอไปช่วยเพื่อนกู
ผมก็ยื่นให้มันนะว่าเป็นอาจจะเป็น UK กับ
เอ้ยมึงอยู่ปะล่ะ
อะไรวะวันนั้นบ๊อบลืม
ไอ้เกอร์ลุกขึ้นมา
อะไรนะเป็น
อีกแก๊งหนึ่งอะไรวะ UK กับใครวะ
UK หรือ
อยู่ฟังก็ได้มึงอยู่ฟังก็ได้
ไม่เราไม่ได้บอกชื่อแก๊งไม่ใช่เหรอวะบอกแค่ UK ป่ะ
อ๋อรีเฟก
เออรีเฟกเออรีเฟกเออรีเฟก
ใช่ใช่ใช่
ไม่เรื่องที่มึงพูดมากูมองว่ามึงไม่ได้ผิดอะไรเลยเว้ยจริงๆนะ
แล้วก็มัน
ยังบอสยังไม่จบเอ้ยไม่ใช่ยังเล่าไม่หมดบอสเดี๋ยวรอ
แล้ว
ต่อ
ฟังก่อน
ด่วนๆหน่อยเอาแบบ
แล้วเสร็จแล้วมันก็บอกว่า
รวบรัดหน่อย
มันจะมาตีผมผมก็เลยบอกว่าผมแค่สะกิดมันก็ตายละ
นั่นไง
เรา
<laughs>
มันไม่ต้องมาตีหรอกมันไปหาตีแก๊งอื่นเถอะ
ทีนี้มันก็บอกว่ามันมีแผลกับสกอต
อืมแล้ว ใช่ตอนแรกมันไม่ยอมบอกว่าแก๊งไหน เสร็จแล้วผมก็บอกว่ามันก็บอกว่า
อืม
มันขอเวลาอีกสักนิดนึงเพื่อที่จะไป
อืม 3 วันสามวัน
ใช่สะไม่กูเราเป็นคนยื่นให้มันว่า
เออเรายื่นให้มัน3 วัน
3 วันมึงไปเตรียมของเตรียมอะไรให้พร้อมเพื่อที่จะแบบจะไปตีแก๊ง
เอาเราก็ให้เวลาเขานี่
อืม
ที่บอก
ใช่ไหม
เนี่ยเราผิดไม่เราอ่ะเราผิดตรงนี้บอส ผิดตรงนี้
ใช่ผมบอกว่าให้มันไปแบบเตรียมคนเตรียมของเพราะว่าตอนแรกอะมันบอกว่ามันไม่ครบ
แล้วทีเนี้ยสักอะ
นึกออกว่า
เล่าต่อก็คือสกอตก็มาที่บ้าน แต่เราไม่ได้เป็นคนเรียกนะ
ใช่อยู่ๆอยู่ๆสกอตก็มา
ใช่เหมือนเขาจะมาซื้อลิมิเลตอะตอนนั้นเลยบอกเข้าใจไหม
แล้วมาแน่
ซึ่งตอนนั้นน่ะสกอตอะมันกำลังจะตีกับไอ
เอกเจนเอกเจน
อะไรอะเอ็กเจนผมเข้าใจว่าสกอตอะ
เห็น นัดกันมานานแล้วนี่คู่เนี้ยไม่ได้เล่นกันสักที
ใช่
ผมอะ ผมอะเห็นสกอตมันจะตีกับเอ็กเจนผมก็เลยไปบ้านลิมิเลตเพื่อที่แบบ ให้มันแบบลองเล่นกับคนอื่นดูมาแล้วเสร็จแล้วคือสกอตสุดท้ายมันไม่ได้ตีกับเอ็กเจนไง
อืม
แล้วไม่รู้อยู่ๆทำไมมันถึงมา
มัน
ที่บ้านลิมิเลต
มันก็เลือกมาใส่ลิมิเลตแล้วทีเนี้ยภาพลิมิเลตก็เลยมองว่า อะดอกแรกที่ลิมิเลตเข้าใจผิดคือเขามองว่าเราอะเรียกสกอตมาตีลิมิเลตตอนนั้นเลยบอกเข้าใจไหม
อืม
เขาเลยคิดว่าแบบเรายัด story ให้เขา หนึ่งละ ทีเนี้ยก็เรียกไปที่สภาว่าจำไอ้คำที่ว่าให้เวลา3 วันได้ไหมเนี่ยพอเรียกไปสภากลายเป็นแบบว่ามันต้องเล่นนะวันนั้นเลยอย่างเงี้ยกลายเป็นเขาก็มองว่าเราแบบยัดให้เขาไง
เออ เออ เนาะ
อืม
แต่ซึ่งเราไม่ได้เรียกสกอตมาเข้าใจไหมบอส
แต่ ใช่
เราสกอตมาได้ไงอ่ะ
ผมแต่ สกอตมาได้ไงน่าจะพี่แฉงเรียกมั้งบอก
เอองั้นก็เราเรียกแหละเฮีย มันคือเราเลยเว้ย
คือเขาน่าจะเข้าใจผิดอะพี่แฉงอะ สื่อสารกันผิด
อ้าวสรุปคือพี่แชงเรียกเหรอ
ใช่ใช่น่าจะพี่แชงเรียก
อืม
ถ้าไม่แชงเรียก
เท่าที่คุยกับไอ้บาสนะ
ก็คือเราแหละเฮียไม่ต้องปัดเลย
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็กลายเป็นว่าเราก็ผิดอะแหละเรื่องเนี้ย
ผิดแบบไม่ได้ตั้งใจเอางี้ดีกว่า
แล้วพอที แล้วพอเขาตีกันใช่ไหม
ไม่ต้องเล่าเรื่องนี้ก่อนเรื่องรายละเอียดสำคัญคือเขาไปหน้าสภาใช่ไหม คือเขาก็ไม่อยากเล่นอะ LML อะเพราะว่าเขาคนเขาไม่เต็มสล็อตผมก็พอผมไปคุยกับไอ้อ้วนผมก็แบบพยายามพูดให้แบบว่าให้เขาปลด
โยนเวลาเออใช่
limit อะเออแล้วก็เพิ่มเวลาให้เขา
เพราะว่าเราบอกเขาไปแล้ว
ก็ เข้าใจทั้งสกอตเข้าใจทั้งลิมิเลตเนี่ย เขาก็คุยกันตอนแรกสกอตไม่ยอมผมก็พูดพูดสักนิดนึงอะแล้วจนแบบเขายอมปลด limit ให้ลิมิเลต แล้วหลังจากนั้นก็ อีกวันต่อมามันก็ลำกันยับเลย
ไม่ไม่จุดแตกหักที่สองคือตอนนี้ครับบอส
ละ
ตอนตอน ตอนที่เขา ตอนที่เขาเล่น story อยู่แล้วมีการโพสต์ทวิตซึ่งมีโอเคเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
อ๋อเออใช่ใช่อันนี้ลืมเล่า
อันเนี้ยคือจุดแตกหักครั้งที่สองก็คือทำให้เขายิ่งมองไปอีกว่าเราแบบให้ท้ายสกอตใช่
จุดระเบิดจุดระเบิด ฟางเส้นสุดท้ายใช่ปะ
นั่นแหละ ใช่
อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอะมันโพสต์แบบโพสต์อะไรก็ไม่รู้อะแล้วผมแบบ
กูอะ
เตือนดี
ที่รู้ก็คือโพสต์ว่าทำนองว่าพี่พลอยใช้มาโคตกปลา
ๆเออเออประมาณนั้นอะ
แล้วก็แซะแซะเรื่องนั้นแหละ
คือมันพูดไม่มันโพสต์ไม่หยุดอะ
แล้ว
ก็พิมพ์เตือนมันไปรอบหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วคือรอบที่สองอะคือเขามันมาด่าผมซึ่งผมมาเข้าใจว่าอาจจะไม่ใช่ลิมิเลตแล้ว น่าจะเป็น
ไม่ไม่ต้องพูดอย่างนี้ด้วยว่าชื่อทวิตมึงอะ ชื่อทวิตมึงที่มึงตั้งไว้ตั้งนานแล้วปะว่าอะไรเดี๋ยวผมย้ายให้ก็ได้อะ
ไม่ตอนแรก ตอนแรกอะเป็นชื่อกูเว้ย
อ่า
แล้วกูอะเข้าใจว่าไอ้เหี้ยเนี่ยกล้าด่ากูมันไม่น่าใช่ลิมิเลตละ ว่าน่าจะเป็นมือที่สาม
อ่า
มือที่สาม
กูเข้าใจว่าเป็นอีกผมว่าเข้าใจว่าเป็นอีกแก๊งหนึ่งแหละตอนนั้นอ่ะ ผมก็เลยใส่พังเลย
แล้วสรุปใครคนโพสต์
ไอ้เหี้ย ผมไม่แน่ใจอ่ะน่าจะมีมือที่สามด้วยแล้วก็พวกมันด้วยพวกลิมิเลตด้วย
แล้วมึงโพสต์ว่า มันเอางี้มันโพสต์ว่าไงก่อนถ้าที่จำไม่ถึงมึงต้องตอบโต้มันอะ
ผมก็บอก มันโพสต์แบบโพสต์ด่าผมเลยอ่ะแบบเจาะจงเลยอ่ะมึงก็มาตีกูดิแบบท้าทายอ่ะผมก็คิดว่าเอ้ยลิมิเลตไม่น่าพิมพ์อย่างนี้กับผมหรอก
อืม
ผมก็คิดแล้วว่าน่าจะเป็นพวกมือที่สามแบบพวกไอ้แก๊งที่มันไปอ่ะ ผมก็เลยใส่แม่งเลย ผมใส่แม่งเลยแบบไอ้เหี้ยโดนกูตีแตกแล้วเป็นเหี้ยอะไรมึง
คือหงอเข้าใจว่าไม่ใช่ลิมิเลตอะ
ประมาณเนี้ย ใช่ผมเข้าใจว่าไม่ใช่ลิมิเลต
อ่ะแล้วถ้ามึงพิมพ์อย่างนั้นมันก็ไม่ได้สื่อถึงลิมิเลต
ใช่ใช่ใช่
แต่เขาว่าเก็บไปคิดเฉยเลยอันเนี้ย
ใช่บางคนนะแต่ผมคุยกับลิมิเลตบางคนแล้วลิมิเลตก็เข้าใจนะไอ้น้องๆในบางคนที่ผม
ไม่คำพูดที่มึงพิมพ์ไปในทวิตอะคือพูดว่าโดนกูตีแตกไปแล้วถูกไหม
ประมาณนั้นรอบประมาณนั้นบอสประมาณแบบ
มีแค่นี้เหรอ
มีอะไรอีกวะผมจำไม่ได้อะผมพิมพ์ผมก็แซวแซวอะแบบ เดี๋ยวผมย้ายให้ก็ได้ครับพี่อะไรประมาณเนี้ยก็แซวแซวไปตั้งหลายรอบ
แล้วมึงไปเคลียร์เขายังว่ามึงไม่ได้พูดถึงเขาอะ
ไม่ผมบอกคนในแก๊งเขาไปละแต่ยังไม่ได้แบบเคลียร์แบบ คุยกันอะ
อ่ะทีนี้ผ่านเรื่องนี้ไปก็ไปถึงจุดแตกหักที่สามจุดแตกหักที่สามคือ อู่กลางเอ้ยอู่หน้าตึกปูน เรื่องพี่แฉง เขาหาว่าพี่แฉงมั่ว story
อืม
อืม นั่นแหละ
มั่วยังไงอะ
รีเฟกทั้งแก๊งเลย
ฮะอะไร
รีเฟกทั้งแก๊งเลย
ทำไมอะ
เพื่อนเขาตีกัน
ไม่ได้เหรอ
บอส
หรือตู้คอน
ใช่
ช่างแม่งก่อน
มันเล่นลี่จบแล้วเหรอ
ไม่รู้ทั้งแก๊งเลยมันบอก
นั่นแหละก็เป็นเรื่องพี่แชง
มันเล่นรี่จบแล้วเหรอวะ
ที่เขา พูดว่ามั่ว story กันนะอันนั้นอะ มันผมไม่รู้นะ ว่าแบบมุมมองแต่ผมมองว่ามันเป็นแบบเรื่องที่แบบไม่ชอบหน้ากันอะทำอะไรก็ผิดอะบอสเข้าใจความหมายปะ
แค่กูไปดูกูผิดแล้ววันนั้นปะ
อืมใช่ คือเหมือนด่าหลุดข้างนอกแล้ว อันนี้ผมฟังในมุมมองพี่แชงมันนะ คือแค่ไปเตือนเขาเรื่องด่าหลุดอะ
อืม
คือคนมันไม่ชอบกันอะเขาก็มองว่ามึงยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสรุปพี่แชงได้ทำอะไรไหมได้ยุ่งอะไรไหมหรือแค่ยืนไปดูเฉยๆหรือยังไง
คน เขาอยู่ในรถครับเขาอยู่ในรถจากที่ผมดู
อืม
มานะดูจากข้างนอกมานะ
อืม
แล้วก็ด่ากัน ก็เลยเป็นประเด็นแตกหักรอบที่สาม
มันเหมือนอะไรว่า
เนี่ยชนวนใหญ่ๆเนี่ยชนวนใหญ่ๆคือสามดอกนี่แหละที่ผมเข้าใจอ่ะ
แสดงว่ากูคิดถูกแล้วที่กูมองว่าลิมิเลตเหมือนกระต่าย ถูกไหมกระต่ายตื่นตูม
ตื่นเติม
เออใช่
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องล่าสุดอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรีเฟกละคือ เมื่อวานก่อนมั้งเห็นไอ้ล่ามาเล่าให้ฟังว่าไอ้ก้าวโดนลิมิเลตด่า
ใช่มันด่าแบบด่าพังเลยด่าแบบไม่เอาอะไรเลย
ก้าวไหนวะ
ก้าวเราเนี่ย
ก้าวแก๊งเราอะ
ใช่
วันไหนโดนด่าวันไหน
เมื่อ วันสองวันก่อนมั้ง
ว่ามันคือกระต่ายตื่นตูมไหมไอ้เหี้ย ให้กูมองนะ มองได้หลายมุมอะ แก๊งนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะกระต่ายตื่นตูมแล้วก็อาจจะเป็นเว แล้วก็ที่กูมองนะหลายๆแก๊งอะกูว่าเขาน้อยใจเว้ยที่เราแบบเราอุ้มเอเชียที่กูมองนะ น่าจะมีตรงนี้เข้ามาเกี่ยวด้วย ถ้าถามว่าเราอุ้มเราโอบไหมเราดูแลไหมก็ เราก็ต้องดูแลเขาอะไอ้เหี้ย คือเราชวนเขามาเล่นด้วยมึงนึกออกปะ แล้ว เราเคย ตาม story อะเราเคยใช่เราเคยพึ่งแบบ
มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอ่ะ
อาศัยใบบุญเขาอะสมัยอยู่แฟมอะ
อือหือ
มันก็ไม่แปลกไว้ที่กูจะต้องเล่นตาม story ของตัวกูอะกูก็ต้องช่วยแกอยู่แล้วอะ
แต่ถามว่าวันหนึ่งถ้ามันแบบแก๊งเขาผิดใจกับเราจริงๆเราก็ตีนะถูกไหม
ก็ตีก็ตีก็ตีอยู่แล้ว
ใช่ ก็ไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นอ่ะ
ก็ต้องออก มาลงประเทศเราแรกกูก็ซื้อรถโลซื้ออะไรให้รถซุ่งรถซิ่งกูก็บางคันกูก็ให้นะ
เขาอาจจะมองว่าเราแบบ ไอ้นี่เกินไปหรือเปล่าแบบ
เออถูกแล้วแหละถูกแล้วแหละที่เขามองว่าเราพันมิตรกับเอเชียมันก็คือความจริงเว้ย
ไม่ด้วยภาพที่มันออกไปด้วยอย่างไอ้สามช็อตที่ผมบอกอะมันก็เลยกลายเป็นยิ่งแบบเขายิ่งดูแล้วยิ่งแบบ
อืม
ยิ่งน้อยใจปะแบบ อะไรวะอะไรเงี้ย
อืมน่าจะน้อยใจด้วยส่วนหนึ่งกูมองนะ
สามดอกใหญ่ๆนั่นแหละคือชนวนที่ทำให้เขาน้อยใจกันนะผมว่า
แต่สุดท้ายทุกแก๊งในเมืองอ่ะมันต้องโดนส้นตีนเราอยู่แล้วเว้ย
อืม
กูจดโน้ตไว้อยู่แล้วเว้ยมันจะวนลูปกันกูโดนทุกแก๊งอยู่แล้วอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งมันที่ละมันเล่าให้ฟังเรื่อง airdrop เขาคิดว่าเราลุมเขาไงมันแบบ เขาคิดไปเองอะว่า
เขาคิดมากอ่ะเขาคิดมากอ่ะผมว่าผมเขาคิดมากไปนะบางเรื่องอ่ะ
เออเขาคิดมากอะ
มันเด็กเว้ยมันเด็กลิมิเลตมันยังเด็กอยู่เว้ย แต่ตื่นตูมไปหน่อย
ใช่ใช่ นิดนึงอ่ะนะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะไม่มีใครกล้าเล่นด้วยเว้ยลิมิเลต แบบสะกิดนิดหนึ่งก็ตายแล้วอ่ะเหมือนที่ไฮพูดอ่ะ
เฮ้ยเชื่องอกงานเกมขาดเหรออันเนี้ย แต่งอกมันน้อยใจมันแบบโดนลำเละเลยไง โดนลำแบบลำแหลกอ่ะมันก็ งงว่ามันแบบ มันตัวมันผิดขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย แล้วฟังในมุมมองมันก็ผมก็เข้าใจได้นะไม่เห็นมีอะไรแปลกนะ
ไม่ที่เราเรียกมาคุยอะไรเงี้ยเราก็พยายามยัดไอ้นี่ให้แหละเอาตรงอ่ะ ยัด story แล้วก็ให้แบบ คนรู้จักแก๊งเขามากขึ้นไง ไม่รู้ว่าอยู่ที่คนจะมองเลยเว้ย
มันเป็น อืมใช่เป็นเนื้อเรื่องอะเนาะเนื้อเรื่องมันก็ชวนให้แบบ
เรื่องแบบเนี้ย อืม
ชวนให้ทำไปแหละเขาก็มีปากเสียงกันบ่อยอะใน
น่าจะ
airdrop อะ
ของที่เขาเรียกว่าอะไรวะ เราแบบไม่ค่อยได้ทำแบบนี้ด้วยมั้งเออ
พอทำแล้วกลายเป็นแบบเหวออะเข้าใจปะแบบ
ใช่ ใช่
งั้นเราก็ต้องมองอะว่าแก๊งไหนเล่นได้เล่นไม่ได้อะอย่างรีเฟกเราเล่นอย่างนั้นใส่เขาเขาก็เล่นได้ไม่มีปัญหาถูกปะ
อ๋อเดี๋ยว ข้ามไอ้นี่ไป ข้ามเรื่องหนึ่งไปคือ เรื่องที่เอ็กเจน ไม่ชอบ
151
ที่เราเขาเรียกว่าอะไรวะแก๊งเราไปปูให้เขาตีกับรีเฟกใช่ป่าวะ
น่าจะใช่อันนี้ของไอ้ต้องถามไอ้บาสเลย ต้องถามไอ้บาสด้วย
มองได้สองมุมเว้ยถ้าเป็นมุมกูนะกูก็จะไม่ยุ่งอ่ะกูเล่นที่นี่กูไม่ค่อยยุ่งกับใครเลยเหมือนปะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสั่งให้ใครไปตีกับใครอ่ะกูรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่าไม่อยากไปเสี่ยงกับใครอ่ะ กลัวเนี่ยปัญหาเงี้ยมันจะเกิดเนี่ย แก๊งที่เข้าใจก็คือเข้าใจอ่ะแก๊งไม่เข้าใจมันก็จะแบบเหี้ยอะไรวะมันสั่งกูทำเหี้ยอะไรวะประมาณนั้น
ถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วบอสแบบว่าแก๊ง แบบแก๊งมีอำนาจกว่าเราจะทำอะไรแบบมันก็ทำอ่ะเพราะว่า พอเราสั่งไปตีอย่างเอเจนต์อะสั่งแบบวันนั้นบาสมั้งให้ไปตีอะไรวะ ตีรีเฟก
ไอ้นายลบหน่อยบังซีน
แต่เขาก็แบบไม่ค่อยอยากตีอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขามาพูดวันต่อมาที่บาสเล่าให้ฟังก็ประมาณแบบว่า
สัตว์
เขาบอกว่าเหมือนเด็ก เหมือนเด็กอะไรสักอย่างอ่ะ
วุฒิภาวะแบบ
แต่ เออแต่ตัวเขาเอง
ไม่มีวุฒิภาวะ
แต่ตัวเขาเองคือ ไป จะพูดยังไงดีอะ มันย้อนแย้งอะกับที่ตัวเขาทำอะ วันต่อมาปุ๊บเขาไปเปลี่ยนสีสูทจะเป็น
คือไอ้งอกจะสื่อว่าเวลาที่เขาทำอ่ะ
สีดำ อืม
ทำไมเขาไม่มองตัวเองแบบนั้นแบบเวลาไปตีแก๊งอื่นตีแก๊งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในมุมมองมึง
ใช่ใช่
ไปซื้อเรื่องแก๊งอื่นอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ถูกแบบตัวเองเหนือกว่าอยู่แล้วอะแล้วก็ไปทำก็ไปใส่คนอื่นอะตัวเองไปเปลี่ยนสีสูท UK ไปสีตัวเองเป็นสีดำเพื่อจะไปตี UK ไอ UK มันก็หนีตีไม่ได้ปุ๊บไปตีอากินะแทน มันก็เหมือนกันปะ
ไม่ก่อนไอ้นะมี S13 ด้วย
เออมี S13 จะไปตีฮาร์ดนู่นนี่นั่นเออคือกู แล้วทีกูให้ไปตีรีเฟกมัน
ไม่มันเป็นเพราะว่าจังหวะ
งอแงอะไรวะ
ล้มไปหงอกคือมันจะมีคนรอซ้ำอยู่แล้วมึงเข้าใจไหมแบบ
อืม คือแบบมาบอกว่ามาบอกความคิดคนอื่นเด็กแต่ตัวเองทำเหมือนผู้ใหญ่ตายอ่ะเฮีย
ใจเย็นเพื่อนพักก่อน
ใครวะใครพูดวะ
ไม่รู้เห็นเขาไอ้บาสเล่าตอนนั้นมันคุยหน้านายกก็เลยไม่ได้อะไร
ถ้าอยากรู้ต้องไปถามแก๊งมันเลย
แล้วตอนนี้ S13 ยุบไปแล้วเหรอ
ไอเอ็กเจนมั้งได้ยินอยู่อันนั้นอะ
S13ยุบไปแล้วนี่พี่
สุดท้ายมันก็เอาแต่ใจอยู่ดิไอ้เหี้ย
คือจังหวะเขาทำอ่ะเราไม่ได้ไปพูดอะไรไงถูกไหมไอ้หงอกเราก็ปล่อยเขาทำไปถูกป่ะแต่จังหวะเขาโดนคือเขากลับมาพูดอย่างเงี้ย
เออ
เออที่ไอ้หงอกมันไม่โอเคอะเรื่องเนี้ย
อย่าง อย่างลิมิเลตอย่างงี้ก็ไปจะไปตีฮาร์ดอย่างเงี้ยจะไปตีฮาร์ดจะไปซื้อจะไป หาฮาร์ดท้ากี่เอ็มไม่รู้ไออูดมาเล่าให้ฟัง ซึ่งพอกูจะให้ไปตีแบบเออแม่งมางอนเฉยเลยกูก็งงอ่ะไอ้เหี้ย
เออพอจังหวะตัวเองจะโดนก็ ออกอาการไม่พอใจฮะ
แต่กูปลงละปล่อยแม่งไอ้เหี้ย
อืมเนื้อมึงอืม
จะปล่อยได้ไงไอ้เหี้ย รู้ไว้ตอนนั้นพวกมึงอะยั้งมือเว้ย แบบยั้งมือกลัวแบบกลัวประเทศจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวนู่นนี่ช่างแม่งมันไหนสัตว์
ยั้งดิต้องยั้ง
ไม่สนเหี้ยหรอกเว้ยที่กูสนคือพวกมึงเว้ย
นั่นไง
มึงอยากกระทืบมันไหมล่ะกูจัดให้ได้นะเดี๋ยวกูเรียกแม่งคุยเลย
อ๋อ
จะดีเหรอบอส
จริงๆผมอะไม่ติดกับมันหรอกแต่ผมติดตรงที่มันด่าไอ้ก้าวด่า
ใช่ใช่ไอเรื่องด่าไอ้ก้าวเนี่ยอันเนี้ยไม่โอเคจัดเลย
แบบ เรื่องด่า คือแม่งด่าเสียเลยอะพอรู้อะ
ใครอยู่ใคร ใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างวะ ต้องให้ละมาเล่าอ่ะ
ผมก็โดนเหมือนกันนะพี่โดนนะ
เออพวกน้องๆโดนด่าเนี่ยคือมันเกินไปอะแม่งคือมั่วมั่วเกินแบบพอแบบรู้ว่านู่นนี่นั่นแล้วไม่เอาเหี้ยเลย
แต่ไอพวกคนที่โดนด่ามันก็ไม่โต้นะเพราะมันแบบมันรู้ไง คือเหมือนตอนที่มันด่ามันทำไปคือคนมันจะเทแล้วอ่ะ มันก็ใส่ก่อนก่อนก่อนไปอะไรประมาณเนี้ย
แต่ตัวที่ด่าหลุดๆมันก็มีแต่ตัวหน้าเดิมๆอ่ะ
มันมีไม่กี่คนหรอกตัวเลื่อนๆนะตัวสองตัวนั่นแหละกูว่านะ
แล้วมันผมว่ามันต้องมีพวกแบบไปปลุกปั่นกันอะ
มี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 
แล้วก็มีพวกแบบพวกตัวเสียมอีกมีแน่นอน
แล้วไอ้เรื่องไอ้ซีเสกเนี่ยรู้ได้ไงวะ ที่กูเสกปืนบวกสีให้มันสี่กระบอกมัน ข่าวหลุดได้ไงอ่ะอันนี้
ตอรอตอรอไอเบอร์ลินอะบอสเซียม
อะไร
ไอเบอร์ลินอะ
เบอร์ลินทริปเปิลเอกันนะ
ตัวเซียมเลยวันนั้นอะอยู่ผมได้ยิน
แล้วมันใส่ชุดตำรวจอยู่นะมันไปเสียมอะไรวะ
อะไรไอ้เรื่องเสกไม่เสกอะที่มันแสนอะไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่ไปบอกนายกวะมันจะ ทำเพื่ออะไรอย่างนั้นอะงงวะ
น่าจะได้ยินมาแหละมั้ง
เสียมอะตัวเสียม
โดนเซียม
มันจะเสียมทำไมวะกูอยากรู้ว่ะ
ขอโทษครับ
ถ้ามันรู้ว่าใครเสกมันก็แค่ไปหานายกมันก็ส่งหลักฐานไปมันยากตรงไหนวะไอ้เหี้ยแล้วมันเสกจริงไงมันก็โดนอยู่แหละไอ้ควย
ไอเบอร์ลินนี่อยู่ อันนี้ปะใช่ไหมไอแค่ทิปนี้แค่
ใช่ใช่ รออะไรอะ
มันมีอันนี้น้องมาเล่าให้ฟัง เรื่อง ไอ้น้องอยู่ยูเคไอ้คนชื่อกินเฮียอะไรนั่นน่ะ แม่งมาแซะเรื่องสีสูทเฮียอะไรไม่รู้เป็นตำรวจนะ โดนปลดตำรวจไปละ อย่างรั่วเลยแต่ละองค์
แล้วสรุปมันขี้ร้องจริงไหมกูอยากรู้อะอยากลองอะ ไม่เคยตีกับแม่งเลย
ตอนนี้น่าจะไม่ร้องแล้วมั้งบอส
อยากลองดูว่าที่เขาลือกันมันเรื่องจริงไหมอยากลองดูเฉย มันมีบ้านปะ
มีบ้านดีจี
มีแต่ผมว่าคือ เขาน่าจะต้อง สักทีอะสำหรับผมอะถ้าผมไม่โอเคเรื่องที่มันด่าไอ้ก้าวแค่นั้นอะมันด่าเสียไง
ลองคุยดูก่อนก็ได้ลองคุยดูก่อนเฮียตีไปก็ตายฟรีไม่อยากไอ้นี่ใครไป
เออแต่รู้อยู่แล้วว่าเล่นไปมันก็ชนะคือพูดตรงๆแบบไม่ได้อวยตัวเองอะคือมัน
อืม
รู้อยู่แล้วไงมันแบบมันเล่นยังไงก็เล่นชนะ
แต่ที่มันร้องว่าเสกนี่คือร้องแก๊งเราหรือแก๊งสกอตวะ
ไม่รู้เลยบอส
น่าจะสกอตปะ แต่แก๊งแม่งตัวขี้เกียจเยอะนะกูมองอ่ะไอ้เหี้ยประมูลรถแม่งยังไม่เห็นโผล่หน้ามาเลยควยแก๊งอื่นเขาประมูลกันลืมลืมลืม
มันทำงานข่าวกันไง
แก๊งเรางัดตู้งกงกงก SC ก็งัดตู้ไอ้เหี้ย
แต่เวลาผมไปปล้นอ่ะก็เจอแต่แก๊งมันนั่นแหละ งานข่าวเยอะ
สายงานข่าวใช่ไหม มันเหมือนกระต่ายอ่ะแก๊งนี้กูบอกอ่ะ
ใช่ ที่ผมไปปล้นโดนกระทืบส่วนมากก็มีแต่มันอะรุมกระทืบ
แต่นี่น่าแต่น่าตอนนี้น่าจะมีหมาขี้เลื้อนอยู่ประมาณ2-3 ตัวในแก๊งนะ
ใช่ตัว
เรือทรงละ
ตัวเรือนเลย
แล้วกระต่ายก็มันโง่ด้วยไงใครพูดอะไรก็เชื่อหมดอ่ะ
ก็ฟังอะนะฟังอะ ฟังหมด จังหวะผิดใจกันเนี่ยต้องเอาละต้องแย่ๆแล้วแหละ
ใส่หน่อยอะ
อืมต้องใส่หน่อยยิ่งไม่ชอบอยู่ด้วย
มันทำ มันทำให้แก๊งลิมิเต็ดดูเสียเลยนะ ตัวพวกนั้นอ่ะ
เนี่ยลองไปคุยกับมันดู
<laughs> จังหวะชุลมุน <laughs> จังหวะชุลมุน
แต่มันก็ดีแล้วถ้ามันเสกจริงก็ดีไอ้เหี้ยถือช่วยกันเป็นหูเป็นตาเว้ย อันนี้กูพยายามมองในแง่ดีนะ คือถ้ามึงรู้ว่าใครเสกมึงก็เอาหลักฐานแล้วก็ส่งให้นายกเลยขอได้จัดการไอ้เหี้ยได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาถูกแล้วเว้ย แต่ไม่รู้ว่าที่มันโพสต์นี่มัน จงใจทำลายประเทศหรือเปล่าไม่รู้อะ
ไม่แต่ พูดถึงว่าถ้ารู้หรือแบบมั่นใจขนาดนั้นจริงๆน่า
ไงก็โดนเยี่ยมึงส่งยกไงก็โดนไม่รอดหรอก ไม่มีหลักฐานอะไรก็โดนไอ้เหี้ย เป็นไรอ่ะ ฮะ อ๋อสัตว์เอ้ย เป็นเหี้ยอะไรน่ะ เป็นไรวะ เออมาแล้วดีนะ เออ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินครับได้ยิน
เออเล่นดอกมันออกไป ว่าไงวะ ไอ้ดอกเลขอะไรอ่ะ
หนึ่งครับหนึ่งครับ